รู้ดาวร้อยดวงมาร้อยดูดวงชะตา หญิงชายเกิดมาโชควาสนาต่างกัน
ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะ วันนี้เราก็เสนอตอนเลขเด่นดวงดีนะคะค่ะก็คนโทรมาเยอะเนาะอาจารย์ไม่เคยจัดเดี๋ยวพอจัดเขาก็เลยโทรมากันใหญ่เลย <laughs> นะคืออย่างนี้เลขเด่นเนี่ยแล้วมันต้องดวงดีด้วยนะคะ เเพราะว่าในวัน ต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยมันจะมีทั้งคนดีใจแล้วก็คนเสียใจคนเศร้าใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆอาจารย์ก็ไม่อยากไปเป็นส่วนหนึ่งของของตรงนั้นนะนะแต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของคนดีใจอย่างเดียวเนี่ยมันมันก็ดีเนาะนะแต่เราไปเป็นส่วนหนึ่งของคนที่เสียใจด้วยนะอาจารย์ก็ก็แค่ว่า ในวันที่ที่หนึ่งนะกับกลางเดือนนะต้นเดือนกับกลางเดือนเนี่ยนะคนชอบตัวเลขกันนะคะอาจารย์ก็จับวิชาการของอาจารย์เนี่ยมาดูซิว่าเอ๊ะเลขเด่นอันนั้นมันอะไรอาจารย์อยากเรียนรู้ในเรื่องของของวิชาการนะคะไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาบอกเรื่องลอตเตอรี่อะไรนะคะนะอาจารย์ก็ก็ว่าเอ๊ะแต่ที่ไม่ได้คุยทุกวันเนี่ยเพราะว่าวันอื่นคนก็ไม่ดูกัน <laughs> นะเดี๋ยวนี้ดีเป็น YouTube ก็อาจารย์ก็ลงลงไปให้แล้วเนาะนะก็ก็จะลงแบบ แบบว่าตามตำราจริงๆนะไม่รู้ไม่รู้หรอกว่าว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรเนาะนะโทรมาถามอาจารย์เป็นการส่วนตัวอาจารย์ก็ไม่รู้อีก <laughs> นะไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าแต่ว่าจะบอกจะช่วยจะช่วยดูกันเนาะว่าอ่าอย่างอย่างคนไหนที่จะเสียผลประโยชน์ถ้าถ้ามีการอะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าเอ๊ะถ้าเลขนี้นะอาจารย์จะให้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไงนะถ้าเลขนี้มันมันมันดูดีเนี่ยเราก็อย่าไปรับนะคะแล้วก็ถ้าถ้าถ้าคนสมมุติสมมุติเจ้ามืออ่ะบอกเลขนี้มันดูดีนะมันดีนะเราก็ รับแบบแบบแบบอย่ารับเยอะอะไรอย่างนั้น ส่วนคนเล่นก็เลขนี้ดูดีอะไรเนี่ยก็ก็ก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ก็เลือกที่จะทำได้ทั้งสองฝ่ายอาจารย์ก็ไม่อยากให้มีทั้งคนดีใจแล้วก็คนเสียใจนะคะนะแต่ว่าตามหลักวิชาการของคนเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ วันวันวันสองวันเนี้ยในหนึ่งเดือนเนี่ย ก็ดูว่าเลขอะไรดีอาจารย์ก็ช่วยทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้ช่วยฝ่ายเดียวนะช่วยทั้งสองฝ่ายว่าว่าว่ามันควรรับหรือไม่ควรรับเอ่อควรเล่นหรือไม่ควรเล่นนะคะค่ะ เอามาว่ากันแต่ถ้าโกรธก็ไม่รู้ <laughs> นะอย่าโกรธอาจารย์เลยนะ <laughs> อาจารย์พูดตามหลักวิชาการนะแต่ก็จะพูดให้น้อยที่สุดนะจะถ่ายให้ดูเฉยๆ <laughs> นะอ้าวเดี๋ยวดึงออกก่อน <laughs> ค่ะ อาจารย์ก็ห่วงห่วง <laughs> ว่าเอ๊ะในในวันนี้นะคะอาจารย์ก็ดูดูองศาของเขาแล้วล่ะนะแล้วอาจารย์ก็เลยจัดหมวดหมู่จัดหมวดหมู่จัดหมวดหมู่ <laughs> ได้ไหมเห็นไหมจัดหมวดหมู่ของเขาไว้นะคะนะแล้วก็จัดหมวดหมู่ของเขาไว้นะคะอืมอันนี้อาจารย์ว่าไม่ช้าก็เร็วนะ ติดไหมอ่ะ อันเนี้ยไม่ช้าก็เร็วคู่เนี้ยนะคะ นะไม่ช้าก็เร็วไม่เกินอาจารย์ว่าไม่เกินสามเที่ยวนี้แหละ นะแล้วอาจารย์ก็จัดตรงนี้ให้ อืม นะ เนี่ย นะคะแล้วก็ค่อยๆดูนะ ชัดไหม เขียนไว้ให้ เพราะจริงๆก็ก็คือไม่รู้จริงๆนะอ่าก็ขอให้ให้การ การดูของอาจารย์เนี่ยเป็นประโยชน์ของของทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่าเลขเด่นและต้องดวงดีจริงๆนะคะ ถ้าถ้าอาจารย์รู้อาจารย์ก็เล่นเองแล้ว <laughs> อย่าว่ากันนะ อ้าวมาเดี๋ยวอาจารย์จะจะดูให้ว่าว่าที่ที่ที่อาจารย์เขียนมาเนี่ยมันเป็นตามทฤษฎีจริงๆนะไม่ไม่ได้ เข้าข้างใคร หรือว่ามีเจตนาที่ไม่ดีกับใครนะคะอาจารย์ใช้ อันนี้นะซึ่งในช่วงนั้นนะเป็นช่วงก่อนสี่โมงเย็น นะคะก่อนสี่โมงเย็น เลยเลย สิบห้าจุดสามศูนย์ นนะ ประมาณ สิบห้าจุด สี่ห้า สี่ศูนย์ อ่ะ สี่ศูนย์ สี่ห้า นะคะ สี่ศูนย์ สี่ห้า อ่าทีนี้ดวงเนี่ยจะเป็นแบบนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกสอง <laughs> อ่านี่นะคะ ตอนนั้นเนี่ยลัคนาจะอยู่ที่ ราศีกรกฎ นะคะอยู่ที่ราศีกรกฎ อาจารย์ก็ไม่ค่อยเก่งเครื่องหรอก เนาะอ่ะเอาใส่เดินนี่ดีกว่า ลัคนาที่ราศีกรกฎ นะศูนย์สามตำแหน่งดาวจะอยู่แบบนี้นะคะ ดาวเนี่ยเป็นกระจุกเอาดาวจันทร์ดาวจันทร์ ดาวจันทร์ อ่ามีดาวจันทร์ด้วย <laughs> ทำนายดวงเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช้เลยดาวจันทร์ท่านเดินเร็วถ้าพูดถึงดาวจันทร์ก็จะพูดแบบสองวันทุกสองวันสองวันทุกสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้นั่งเวลา สิบห้าจุดสี่ห้า เนี่ย นะคะ สิบห้าจุดสี่ห้า เนี่ยดาวอังคารกับดาวราหูเนี่ยได้ตำแหน่งวรโคตนะคะอาจารย์ก็ให้ความสำคัญกับกับกับตำแหน่งนี้มากเลยถ้าเกิดได้มาเพราะเราไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะอย่างคนเกิดอีกเอ่อที่หลานเกิดตำแหน่งวรโคตทั้งสี่ตำแหน่งแน่สี่ดาวแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอริมรณะวินาศอีกนะมฤตยูกินกินอะไรสิ่งที่ไม่ดีให้อีกน่าดีใจดีใจที่เขาเกิดมาดี นะก็ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลย <laughs> ยังไม่ได้ไปหาเลยไปที่โรงพยาบาลครั้งแรกแล้วก็ยุ่งมาจนจนวันนี้จะสองอาทิตย์แล้วมั้ง <laughs> ยังไม่ได้ไปหาหลานเลยเพิ่งคลอด ดาวดาวราหูเนี่ยท่านอยู่นะท่านอยู่ที่หนึ่งองศาสี่ลิบดานะอยู่อยู่อยู่ที่ตรงนี้นะท่านกำลังจะยกย้ายเรือนท่านเดินทักษิณาวัตรนะคะอันนี้ตำแหน่งวรโคตแล้วก็ดาวอังคารดาวอังคารก็อาจจะยกย้ายเรือนอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาสิบสี่ลิบดานะคะจะยกย้ายตรงนี้เป็นตำแหน่งวรโคตนะก็ถือว่าแต่มันก็เป็นตำแหน่งระหว่างขาดยิ่งเด็ดขาดเลย <laughs> นะอาจารย์ก็ก็เลขสามเนี่ยมันก็ยังควรจะอยู่นะคะเลขแปดเนี่ยตามตามไว้นะตามตามไว้เพราะว่าท่านเป็นดาวใหญ่ที่กำลังจะขยับกำลังจะข้ามเขตแดนนะคะท่านก็หรือว่าจะรอข้ามเขตแดนก่อนค่อยค่อยหยิบมาก็ได้นะนะเอาเอารอเรารอหลังยี่สิบสองกุมภาค่อยหยิบก็ได้แต่อาจารย์ว่าหยิบเผื่อๆไว้เผื่อเขาแกล้งไม่ให้ไปไปดังตอนตอนหลังเดินเพราะนั้นแปดเจ็ดเนี่ยอาจารย์ก็ให้ความสำคัญตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ <laughs> นะคะอาจารย์ถ่ายให้ดูแล้วนะอ่า แล้วก็ดาวพฤหัสบดีอาจารย์ก็จริงๆยังให้เป็นพระเอกอยู่นะแต่หนึ่งสี่ดาวพุธก็ก็ให้เลยแหละให้เลยอันเนี้ยนะคะอาจารย์ก็ห่วงเลขสี่นะ อาทิตย์ดับแต่อาจารย์เห็นดับทีไรก็เกิดทุกทีเลย <laughs> นะ บอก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 ดับแต่เกิดนะดับแต่เกิดนะคะเที่ยวนั้นดาวเสาร์ดับแบบเกิดใหญ่เลยนะคะนะคะนะและดาวดาวที่เราเนี่ยอาจจะต้องให้ความสำคัญก็คือดาวชุดนี้นะคะเป็นชุดชุดพันธุของวัน วันที่หนึ่งนะวันพรุ่งนี้อ่าวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคืนนี้ต้องทำให้เสร็จ <laughs> นะวันพรุ่งนี้นะก็ก็กระจายดูนะชุดเนี้ยกระจายดูนะคะมีพระพฤหัสบดีเป็นประธานด้วยนะคะห้าเจ็ดห้าหกออกไปแล้วไงนะท่านก็เมื่อเมื่อเที่ยวที่แล้วอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์อยู่อยู่ร่วมกับสถิตอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะคะก็ห้าหกห้าสองนะ เนี่ยจะจะไอ้นั่นกันสองเก้าอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดูสวยดีอาจารย์ว่าอย่างนั้นเนาะนะแต่อาจารย์ก็จับคู่ไป พอสมควรนะห้าห้า เที่ยวที่อาจารย์พูดครั้งที่แล้วนะตอนที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งสี่อะไรก็ไม่รู้ทับหนึ่งสี่กว่า นะ อ่าก็ หนึ่งสี่สี่มั้ง <laughs> ไปดูไปดูนะอาจารย์ให้ห้า แปดห้าสามสามห้าแปดไปอันนี้ค่ะแล้วทีนี้ที่สวยก็เจ็ดแปดห้าห้าเจ็ดแปดอะไรอีกพวกนั้นอีกนะคะ นะ จริงๆก็ให้ทุกเลขเลย <laughs> นะ ก็ช่วยช่วยกันดูช่วยกันดูอาจารย์ก็บอกว่าดาวเด่นสามแปดห้านะคะอาจารย์ก็ยังให้สามแปดห้าเนี่ยแล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็ดาวชุดนี้อีกนะคะเลขหนึ่งอาจจะกระจายจับคู่กับใครก็ได้แต่เลขห้าก็อาจจะกระจายจับคู่กับเจ็ดหก เจ็ดหกเขาจับกันแล้วก็เออ ห้า ห้าหกเขาจับกันแล้วเพราะนั้นชุดนี้เขาอาจจะจับกันก็ได้สองเก้าสองหกสองเจ็ดอะไรทำนองนี้นะคะค่ะอาจารย์ก็ก็ ก็ ทำไว้ให้แล้วนะก็บอกได้เร็วบอกได้เร็วก็ไป ลองลองดูกันนะคะซึ่งอาจารย์บอกเนี่ยบอกทั้งสองฝ่ายเลย <laughs> นะไม่ได้บอกฝ่ายเดียวก็ขอให้เอาไป เอ่อก็เรียกว่าเอาตัวเลขแห่งโหราศาสตร์ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะทั้งทั้งผู้ทั้งทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะคะก็ไม่อยากให้มีใครเสียใจหรือว่าไม่อยากให้มีใครดีใจ เอออยากอยากให้มีคนดีใจไม่อยากให้มีคนเสียใจเพราะนั้นถ้าจะมีคนดีใจทั้งหมดก็คือก็คือเราเราเราอยู่เราอยู่ตรงรับก็รู้จักรับเราอยู่ตรง ตรงได้ก็ก็เราจะได้ได้ยังไงนะคะก็ขอให้ให้ทุกๆท่านโชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อาจารย์จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะวันนี้เราก็เสนอ
รู้ดาวร้อยดวงมาร้อยดูดวงชะตา หญิงชายเกิดมาโชควาสนาตา